มาทายตัวละครกันดีกว่า ไม่รู้ว่ามันจะรู้จักช่องผมหรือเปล่า มาลุ้นกัน เริ่มเลย เริ่มเลย เริ่ม ตัวนี้เป็นผู้หญิงไหม Yes ตัวนี้คนนี้มีหัวไหม ไม่ ตัวนี้มีหัวไม่ใช่ ตัวนี้เป็นบล็อกไหม Yeah ไม่ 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 ไม่ไอ้จริงผมตัวไอ้ผมตัวละครผมมันไม่ได้เป็นสีขาวเป็นสีดำนะครับ เขาใส่หมวกไหม ไม่ใส่แว่น อะไรวะแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวขออีกตัวใจก่อน <coughs> เอาตามตรงนะ ผมเริ่มใจเขาก่อนแล้ว คือแบบมันสนุกจริงๆ ลบไม่ใช่ นี่แหละ เอ่อ G L A อ่ะฮะ S เอ๊ะ แว่นตา อ๋อ ใช่ใช่ใช่ใส่ใส่แว่นตา ไม่ใช่แว่นตา เป็นแว่นกันแดดเว้ย อะไรวะ คือเอาตามตรงนะ ผมก็ไม่ได้อ่านออกอะไรแล้วนั่นอ่ะ เอ่อ อ่ะ ผู้เสียใจ ไม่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 เลยไม่เลย เอ่อเอ่อ เชี่ยอะไรวะ อืม ทุกคนผมเป็นสีคูณขวาปะ ไม่ไม่ไม่เลยไม่เลย ตัวละครตัวนี้มีอยู่จริงไหม Yes ตัวนี้เป็นเด็กไหม ตัวนี้เกี่ยวกับคลิปวิดีโออังกฤษไหม อาจจะ มาจาก YouTube ใช่ไหมใช่ เอ่อ แล้ว ไม่เลย เป็นเกี่ยวกับวิดีโอของ Minecraft ไหม ไม่ Suffer <laughs> นี่ผมต้องเขียนหมดเลยจริงๆใช่ไหม คือ เอาตามตรง เขียนเองดีกว่าเยอะ อืม โอ้ย เอ่อเฟซใช่ไหมเฟซ แม่งเสือกมีสองคำหืม ซัฟเฟอร์ ซัฟเฟอร์ติ๊กแกกำลังพูดอะไรอยู่เพื่อน ไม่ เดี๋ยว เขาซับเขาเขาอันนี้เกี่ยวกับ furry evil แล้วก็เอ่ออ่า อาจจะ ไม่ เขาไลฟ์สดเกี่ยวกับสัตว์ไหม ไม่ อะไรวะ เฮ้ยแป๊บนะ มาลงมาเจ็ดสีไม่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  goldie gubby อะไรวะ หน้าโนเป้ง ขอบคุณแต่ที่หลังไม่ต้อง อ๋อ come on ขอ ใส่รองเท้าไหมใส่ เขามีผมไหมมี มาจากโรบอทก็ใส่ ใส่เสื้อสีดำใช่ไหมเอ้ยผมสีดำใช่ไหม อะไร <coughs> Fuck you ใส่แว่นตาไหม อืม ใส่ อ่า ไม่ เวกกับอะไรคือเวฟกับเอ่อ แป๊บนึงนะ อาจำตัวนะผมไม่รู้ ไม่ เขาคิวคิวยูไหมเขาฆ่าคุณไหม อาจจะ เอ่อ เอ่อไม่นะ เขาเป็นผู้หญิงใช่ไหมใช่ เขาเป็นบล็อกใช่ไหม เอ่อเยอะ ไม่ ตัวละครของคุณ เป็นสีม่วงหรือเปล่าไม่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 เขาเล่น Roblox ไหมเยอะ เขามาจาก YouTube ใช่ไหมเยอะ เขามีผมสีแดงใช่ไหมไม่ เขาใส่หมวกไหมไม่ เขาเขาทำเกี่ยวกับวิดีโออังกฤษไหม อาจจะ ไม่ดิ ย้อนย้อนย้อน อาจจะไม่ เขาทำวิดีโอเกี่ยวกับ YouTube ใช่ไหม Yes เขาเป็น imposter หรือเปล่า อาจจะไม่ เขาเป็นตัวละครคุณเป็นตัวอังกฤษหรือเปล่า ไม่ เขามีเอ่อตัวละครของคุณมีเพื่อน หรืออยู่หรือคุณยังไงก็มีเพื่อนอยู่แล้ววะ Goldie Gubby Goldie Gubby โอ้ย no แม่กูไทยอย่างนายไม่รู้จักจริงๆเหรอ Goldie Gubby ไม่นะมันอาจจะจริงอ่ะ คือแกไม่รู้จักจริงๆเหรอไอ้ส้มกัปปี้ไอ้ Goldie Gubby เอาตามตรง คือแบบ ประสาทเสีย อะไรนะ เขียนว่าอะไรนะขอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เอ่อ YouTube และ แป๊บนึงนะผม ผมเขียนไม่ได้ เอ่อ แป๊บนึงนะทุกคน ถ้าไทยเดี๋ยวก็ปาไปนานขนาดนั้นเลยเหรอ รีบเขียนเลย โอเค เขียนเรียบร้อยแล้ว Roblox Roblox and YouTube You เอ่อ YouTube อ่ะ ไม่ผิด คือเอาตรงๆนะ คือแกไม่รู้จักเธอจริงเหรอ มา ข้อนี้ขอทายเป็นไอ้ลูอี้มั่ง รู้จักปะจากนี้ได้ป่าวะ เอ่อ suffer I don't know ไม่ได้ไหมไม่ ขอโทษที เป็นเพศชาย อ่า เพศชายใช่ไหมเดี๋ยวนะ ไอคำนี้อ่านว่าผู้หญิงใช่ไหม อ่าไม่ เย่โอ๊ยโอ๊ยกดผิดกดผิดขอโทษขอโทษ สีส้มไหมไม่ เป็นผีไหมไม่ อันนั้น มีสีขาวและดำใช่ไหมไม่ I don't know ยิ้มสองยิ้ม นก มีหางไหมมี เป็นพัมเก้ใช่ไหมไม่ เป็นผู้ชายใช่ไหมใช่ เป็นผิวสีเหลืองใช่ไหมใช่ ลูอี้เย้ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เออ ผม ผมมีรูปภาพอันนี้ให้คุณดูด้วยหวังว่าคุณจะ ไม่กีแต่ก่อนก่อน <laughs> วัยรุ่นเว้นคือแบบเสกรูปภาพนี้มาแบบ เอายังไงอะ อย่างฮารูปภาพนี้ <coughs> เอาตามตรง ตามตรง โอเค เริ่มต่อเริ่มต่ออะฮะ ขอคิดก่อนว่าตัวต่อไปจะทายอะไรดี คิดก่อนขอคิดก่อน โอ้คิดออกอะ อ่าจะให้ตัวนี้ขอ
พี่สาวตัวแสบที่อายุห่างกันสองปีหนึ่งคนที่สวยตั้งแต่เด็กเลยมี เจ้าของร้านเสื้อ
Fuck you ขอเป็นไอ ลูซิก้ามั่ง ไม่เอ๊ะ มีผมไหมไม่ มีถางไหมไม่ เอ้ย มีใส่หมวกไหมไอลูซิก้ามันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เป็นหมวก มันเป็นหัวฟักทองมัน ไม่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  เสื้อสีดำใช่ไหม เอ่อผมน่าจะจำไม่ผิดเสื้อของมันเป็นสีเทา ลูซิก้า เย้ ขอ ขอตัวต่อไปขอทายขอคิดก่อน ขอคิดก่อน เอ่อ เดี๋ยว ขอ ขอวิธีก่อนเอ่อ <laughs> ผมว่ากี่โอ้คิดออกเลยเห็นชื่อบนนั้นก็คิดออกแล้ว เกตหนึ่งสามสามเจ็ดเอ้ย ออกไป เร็วๆเลย มาทาร์เก็ตหนึ่งตำตำเจ็ดมั่ง ตัวนี้มาจากหนังชื่อว่าแฮร์รี่พอตเอ้ยทุยตัวละครตัวนี้เล่น เล่นแฮร์รี่พอตเตอร์ไหมไม่ ตัวนี้เดินมีสองขาใช่ไหมแน่นอนอยู่แล้ว นบ อันนี้ไอตัวละครอันนี้เคยมีอยู่จริงก่อนมันเป็นหนังนะ Let's get อุ้ยอุ้ยไม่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  ยังไงก็มีผลแล้วเว้ย ไม่ อะไรกลับไปรู้ไหมล่ะ ใส่หมวกไหมไม่
โต้ เครื่องร้องลูก
ไม่
อยู่นะ
เอ่อไอ้เกสมันใส่เสื้อสีเขียวอะ เซิร์ฟเฟอร์ มีจริงไหม เออ อาจจะ yes เป็นผมสีดำหรือเปล่าไม่ ใส่เสื้อสีสีน้ำเงินหรือเปล่าไม่ใช่อ่าอะไรวะ ที่โดดมาเกม แย่ไหมไม่ yes <laughs> พอเถอะ แม่แค่นี้ก็พาไปเกิดนาแหละ ขอบคุณที่รับชม